บ้านสวยๆครับที่ทำเป็นรีสอร์ทเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผลงานโดย วีไทย คอนสตรัคชั่นแอนด์แมททีเรียลประเทศไทยนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นบ้านจริงครับที่ อยู่อาศัยแล้วใช้งานแล้วครับ โอ้นี่เลยครับสวยเลย โอ้สุดยอด คืองบประมาณ ราคาประมาณหลักแสน คุณจะได้อาคารสำเร็จรูปนี้ไปใช้ไปอยู่ได้เลยนะครับ ซึ่งข้างในครับสวยสวยเลยนะครับ มีห้องน้ำในตัวด้วย ครับด้านนอกบ้านก็จะมีระเบียงยื่นออกมาให้ ก็มีวางตรงโต๊ะนั่งพักผ่อนด้านหน้าบ้านด้วยนะครับมาชมของจริงกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านที่ ผลงานสร้างโดยวีไทยนะครับ เป็นผู้สร้างบ้านสำเร็จรูป ซึ่งเป็นที่พักสวยๆได้อย่างนี้ วัสดุฝ้าเพดานก็เป็นแนวโมเดิร์นเนาะเรียบๆอย่างนี้ครับ ไฟโอ้โหสวยมากครับ แล้วก็หน้าต่างเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่าหรือว่า PVC อลูมิเนียมครับ เห็นอย่างนี้ครับ ไซส์อยู่ที่3x8 มีห้องน้ำในตัว ได้ห้องอยู่อย่างนี้ครับ ราคาหลักแสน เดี๋ยวจะสรุปราคาตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูบรรยากาศภายในนะครับ นี่ครับ นี่คือห้องพักนะครับ ขนาด3x8 เมตร ก็เป็นห้องขนาด 2 เตียงนอนนะครับ เป็นเตียงคู่นะครับ ดีไซน์สวยนะครับ ถือว่าสวยเลยแล้วก็โล่งๆสูงครับ ตัวฝ้าเพดาน ด้านนอกจะเป็นไม้สำเร็จนะครับ ที่เป็นไม้เรียบๆครับ เดินขึ้นมาแล้วก็ทีนี้ เข้ามาในตัวบ้านจะเป็น โครงนะครับ วงกบประตูครับ ออกแนวโมเดิร์นนะครับ ตัวประตูครับจะเป็นดีไซน์แบบนี้ครับ ออกแนวทันสมัยนะครับ นี่ครับ ก็จะให้ตรงนี้มีหน้าต่างนะครับ หน้าต่างมีรอบทิศนะครับ หน้าต่างเป็นอลูมิเนียมนะครับ เหล็กดัดด้วยครับ เหล็กดัดพร้อมนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ฝ้าเพดานครับ ดูยกแขนขึ้นนะครับ มือไม่ถึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวไซส์บ้านที่มีขนาดสูงเลยนะครับ แล้วก็ อยู่ได้สบายๆนะครับ เป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนที่โล่งนะครับ ถือว่ามีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะ จากที่ EP ที่แล้วเราได้มาดูบ้านของที่นี่แล้วนะครับผลงานตรงนี้ทำให้รีสอร์ทอยู่ที่ Air Diamond รีสอร์ทระยองนะครับ ก็ภายในบ้านครับดูสวยงามเรียบหรูทันสมัยครับ ดูฝ้าเพดานนะครับ ผนังต่างๆ วงกบนะครับ ประตูทำได้สวยครับ ทางเข้าห้องน้ำแบบบานใหญ่เลยนะครับ ประตูห้องน้ำ อันนี้คือห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ครับ ดูพื้นครับ พื้นนี่ดูสีเป็นสีเทานะครับ สีเทาลายไม้ครับ สวยเลยนะครับ พื้นเรียบดีครับ ข้างในห้องน้ำก็มีสไตล์แบบนี้ครับ ก็เป็นห้องน้ำที่มีขนาดที่ยาวนะครับ แล้วก็แบ่งโซนชัดเจนครับ มีผ้าม่านกั้นอาบน้ำแล้วก็ตรงสุขภัณฑ์อยู่ทางนี้ครับ ผนังห้องน้ำกับผนังห้องนอนก็เป็นผนังเดียวกันนะครับ อาบน้ำแบบนี้ครับ สีภายในก็จะเป็นสีเทาจางๆนะครับ ฝ้าเพดานแบบนี้กันเลยครับ ทำเป็นหนึ่งห้องนอน ที่มี2เตียงนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้คือจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับแล้วก็ผสมผสานด้วยวัสดุอื่นๆนะครับก็มีทั้งอลูมิเนียมเป็นเหมือนแซนด์วิชพาเนลนะครับประมาณนี้เลยหลังคาเมทัลชีตเดี๋ยว detail หรือว่ารายละเอียดต่างๆของตัวบ้านทำจากอะไรบ้างเนี่ยรบกวนให้ทักเข้าไปที่แอดมินนะครับโทรสอบถามได้ก็ตามเบอร์ที่แนบไว้ใต้ชื่อคลิปหรือว่าตรง description นะครับ ทำเป็นรีสอร์ทที่พักในไซส์ขนาด3เมตรคูณ8เมตร ตัวบ้านเองภายในก็จะเป็นสีเทาจางๆนะครับ แล้วก็ สวยครับไม่ว่าจะเป็นพื้นนะครับแล้วก็ตัวผนังฝ้าเพดานนะครับ ภายนอกครับจะเน้นเป็นสีไม้แบบนี้ครับเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามาดูของจริงก็มาพักที่รีสอร์ทของทางแอร์ไดมอนด์รีสอร์ทได้นะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นบ้านจริงครับที่ อยู่อาศัยแล้วใช้งานแล้วครับของตัวบ้าน ที่เราเห็นตรงนี้คือเป็นอาคารสำเร็จรูปหรือว่าบ้านนอกดาวน์นะครับ ก็งบไม่บานปลายครับสร้างในระยะเวลาที่มีกำหนดการที่แน่นอนครับถ้าสนใจเซ็นสัญญากี่วันกี่เดือนนะครับก็ตามนั้นนะครับราคาหลักแสนครับน่าจะประมาณแสนกว่าบาท เดี๋ยวผมอัปเดตตัวราคาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆวัสดุอุปกรณ์อะไรก็ให้โทรสอบถามกับทางบริษัท ก็ได้พามาดูกันอีกครั้งสำหรับบ้านไทยนี้นะครับเป็นไทยที่เรียกว่าหลังคาทรงจั่วนะ เป็นเหมือนนอร์ดิกนิดๆนะครับ เป็นเน้นทรงยาวนะครับ โอเคสำหรับก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับพามาดูภายในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะครับของทาง บ้านน็อกดาวน์บริษัทวีไทยคอนสตรัคชั่นนะครับ แอนด์แมททีเรียลประเทศไทยตามนี้ครับ